สวัสดีครับจิณณภัทรการยางchannel วันนี้มาดูวิธีการถ่วงล้อกันนะครับ ครับเอาเลยครับผม ขั้นตอนแรกยกขึ้นเครื่องนะครับ กดจับบูท กบใส่เข้าไป ก็ทำการขันล็อกให้แน่นครับ การขันล็อกให้แน่น ครับวิธีล็อกให้แน่นก็คือการหมุนล้อกลับมาแล้วก็ดึงจับให้แน่นครับผม ขั้นตอนต่อไป เช็คความ ห่างจากตัวเครื่อง ตัวนี้อยู่ที่8 เซนครับ เช็คความกว้าง เช็คความกว้างของแม็ก ผมแม็กตัวนี้กว้างอยู่ที่9 นิ้วครับ ก็กดไปที่9ครับแล้วทีนี้มาดูความกว้างของล้อแม็กตัวนี้จะอยู่ที่ ยาง225 50 17 R17 ตัวนี้เป็นขอบ17นะครับกดไปที่นะครับขอบ17ผมพอได้ที่แล้วก็กด สตาร์ทได้เลยครับ เครื่องจะทำการประมวลผล ครับผม ตอนนี้ก็จะได้ค่ามาแล้วผม ด้านใน5 กรัมด้านนอก55 กรัม ครับโดยทำการหมุนให้ไฟเต็มนะครับผมไฟเต็มขึ้นทุกขีด
เส้นหนึ่งพอดีเลย 55
ครับผมมาครับผม <laughs> ตอนนี้ดูครับถ่วงตะกั่วเส้นหนึ่งเลยครับผม
สาม สี่ห้า
ครับผม
หก
ครับ
ห้าออกห้า
ครับ เวลาการถ่วงก็ทำความสะอาดครับนิดหน่อย ครับแล้วก็หมุนเช็คดูดีๆครับให้ขึ้นค่าขึ้นครับผม ตำแหน่งที่ติดก็ให้ตั้งฉากกับตัวเครื่องครับ ครับ ครับผมเอามาเมื่อได้ตำแหน่งแล้วก็ทำการเลย หรือเราจะทำการ mark ไว้ก็ได้ครับ นี่เป็นการถ่วงด้านนอกก่อนนะครับ55 กรัม แปะดูนะครับว่าช่างจะแม่นขนาดไหน เสร็จรอบเดียวผ่านหรือเปล่า ครับ มาที่แน่นครับ ส่วนด้านในอยู่ ที่5 กรัมครับ
ด้านนอก
โดยการหมุนหาล้อหมุนล้อให้ไฟขึ้นเต็มครับ
ด้านนอกครับ
พอได้ตำแหน่งแล้ว
ด้านนอก5ครับ
ครับทำความสะอาดนิดหน่อย ครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วที่เราจะมารันเครื่องกันนะครับ
อ่า
โอเคครับผมเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ครับขอบคุณครับ
เสียศูนย์